สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M นะครับ คลิปนี้เราจะมาชมประโยชน์ของรูมีดนะครับ หลายๆท่านก็สงสัยว่าเขาจะมีไว้ทำไมนะครับ ที่เราเห็นแน่ๆก็คือไว้แฝนนะไว้แฝนหนึ่งอย่างนะครับ ไว้แฝนก็เวลาเราใช้เราก็แฝนไว้ แต่ว่ามีประโยชน์มากกว่านั้นนะครับ ประโยชน์ก็แล้วแต่มีดแต่ละชนิดนะครับ บางเล่มก็จะมีเป็นรูตามรอยคมนี้ก็มีนะครับ หรือว่าตามรูต่างๆ หรือบางเล่มก็ไม่มีรูเลยก็มีนะครับ วันนี้เราจะมาชมอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการใช้ประโยชน์จากรูนี้นะครับ รูมีดนะครับ ก็แล้วแต่ละชนิดนะครับ มีดแต่ละชนิดว่าจะนำไปใช้ประโยชน์แบบใด แล้วก็เขาทำมาให้ใช้อะไรกันนะครับ เราไปชมกันครับ นี่ครับ วิธีการก็จะใช้เป็นน็อตแบบนี้ เป็นน็อตนะครับ เป็นใช้ประโยชน์จากรูมีดด้วยการใช้น็อต ก็จะใช้น็อตแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าเขาใช้ไปทำอะไรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับ ที่นำมีดที่มีรูไปใช้ประโยชน์นะครับ ไปชมกันเลยครับ การนำรูมีดมาใช้ให้เป็นประโยชน์ก็แบบนี้นะครับ อีกหนึ่งวิธีก็คือนำมีดมายึดติดกับแท่นนะครับ แท่นไม้หรือว่าแท่นเหล็กก็ได้ด้วยการใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตที่รูนะครับนำมาตัดก้านดอกไม้นะครับ ดอกไม้ อันนี้จะเป็นดอกไม้นำเข้านะครับนำเข้ามาจำนวนเยอะเนี่ยถ้าใช้กรรไกรตัดก็จะไม่ทัน เขาจะใช้เป็นแท่นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ยึดติดเข้ากับแท่นแบบนี้นะครับ และเมื่อใช้ไปเมื่อมีดสึกหรอใช้ไม่ได้แล้วหรือว่าชำรุดพังก็สามารถเปลี่ยนได้ถอดน็อตแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่นะครับ นี่ครับ ขนาดของมีดก็แล้วแต่จะใช้แบบสั้นหรือยาวนะครับ นี่นะครับ ยึดติดกับน็อตแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ใช้น็อตไขเข้าไป แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ มีดส่วนใบมีดก็ถอดมาลับได้นะครับ ที่แน่ๆก็คือจะต้องมีรูนะครับ มีรู ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่นำมีดที่มีรูมาใช้ประโยชน์นะครับ ด้วยการนำมาตัดก้านดอกไม้นะครับ ดอกไม้นำเข้า เดี๋ยวเราจะมีดอกไม้ให้ชมแถมนะครับ ดอกไม้สวยๆ อันนี้ก็เป็นดอกไม้จากนำเข้านะครับนำเข้าจากร้าน ฟลาวเวอร์แลนด์ เราขออนุญาตเขาถ่ายใบมีดที่ตัดนะครับ นี่ครับ ดอกไม้ดอกคาร์เนชั่นอะไรพวกนี้ก็นำเข้าเยอะก็ต้องใช้ตัดด้วยวิธีนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกมัมนะครับ ดอกมัมจากเชียงใหม่ อันนี้ก็จะเป็นของร้านหมวยดอกไม้สดปากคลองตลาดนะครับ ก็เป็นแบบนี้ก็ตัดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นจำนวนน้อยๆเขาก็จะใช้กรรไกรตัดนะครับ แต่ถ้าจำนวนเยอะๆนะก็ต้องใช้แบบเป็นแท่นตัดที่ตัดแบบเนี้ยด้วยใช้รูมีดนะครับ ใช้รูมีดให้เป็นประโยชน์ สามารถถอดออกมาลับความคมได้ หรือจะใช้ขนาด ตามความเหมาะสมจะให้มีดยาวหรือว่ามีดสั้น จะใช้แท่นเหล็กหรือว่าเป็นแท่นไม้ก็ใช้ได้หมดครับ ขอให้มีรูนะครับ รูมีดประโยชน์ของการใช้รูมีดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมา ชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสม A 2 M นะครับ เราจะนำสาระดีๆ DIY มาให้ชมกันนะครับ นำของใช้ที่ ไม่ใช้แล้วหรือว่าของใช้มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับ งานที่ใช้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ